สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครูมอสนะครับ วันนี้ จะเป็น ครั้งที่แล้วเป็นออกกำลังกายในสระแต่ว่า จะจับบริเวณขอบสระนะครับ ครั้งนี้จะเป็นการออกกำลังกายในสระที่อยู่ในน้ำเลยนะครับ ใช้น้ำเป็นอุปกรณ์นะครับ เป็นตัวช่วยครั้งนี้จะลงน้ำแล้วนะครับ ไม่อยู่ขอบสระแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
อันนี้เป็นท่ากระโดดนะครับ จะ ลดไขมันหน้าท้องได้นะครับท่านี้กระโดดในน้ำ จะเซฟเข่าได้ด้วยนะครับ ไม่เจ็บ ท่าที่2เป็นการนะครับ หงายมือแบบนี้นะครับ แล้วก็กวาดน้ำมันจะเป็นแรงต้านนะครับ จะได้ที่ สะโพกนะได้เอวนะครับ ท้องด้านข้างสะโพกด้านข้างนะครับ ตรงนี้ มันจะเกร็งแล้วก็บิดไปบิดมา ทำให้เอวเล็กนะครับ ท่าที่3นะครับจะเป็นการ เล่นหน้าอก เราจะกวาดน้ำมาหา มาข้างหน้าเรานะครับ แล้วก็ มันจะต้านน้ำมากนะท่านี้นะครับ จะทำให้เราได้หน้าอก จะได้ปีกด้วยนะครับ โฟกัสไปที่ปีกก็จะได้ปีกด้วย แล้วก็เวลา เอามือไปด้านหลังมันก็จะ ต้านน้ำ ก็จะได้หลังด้วยนะครับท่านี้ ท่าที่4เราจะยกเข่าลอยขึ้นมาสองข้างเลยครับ มาแตะหน้าอก เหมือนการมันจะทำให้เราได้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ตรงนี้ยกขึ้นมาแตะตัวจะลอย เราจะใช้แขนพยุงน้ำไว้นะครับ ส่วนท่าที่5ทำเหมือนกันครับ แต่เพียงแค่เราบิดเข่าไปด้านข้างนะฮะสังเกตดูนะผมจะบิดเข่าไปด้านข้าง อันนี้จะได้ ท้องด้านข้างนะครับ สะโพกนะจะได้ เอวนะครับ จะได้เอวด้านข้างนะครับ บิดไปบิดมา นี่จะได้เอว ต่อไปเป็นท่าที่6นะครับ อันนี้จะเป็นการวิ่งในน้ำ วิ่งในน้ำเราจะวิ่ง รอบสระก็ได้นะครับ ในน้ำรอบสระวิ่งตั้งแต่ ต้นสระท้ายสระก็ได้นะครับ หรือจะวิ่งอยู่กับที่แบบนี้ก็ได้นะครับ ลดไขมันหน้าท้องได้เหมือนกัน ต่อไปเป็นท่าที่7นะครับ อันนี้จะฝึกความแข็งแรงของแขนนะครับ กล้ามเนื้อแขนหัวไหล่ เนี่ยเราฟันฟันฟันสับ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 ลงไปนะครับเนี่ยโอ้สุดยอดเลยท่านี้
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ